สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 7 อำเภอในจังหวัดแม่ฮ่องสอนคลิปเดียวครบทุกอำเภอแต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ 1. อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เมืองแม่ฮ่องสอนเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นที่ตั้งของศาลากลางจังหวัด ท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอน และศูนย์ราชการของจังหวัด อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 7 ตำบล 70 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 2,483.1 ตารางกิโลเมตร หรือ 958.7 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 63,708 คน 2. อำเภอขุนยวม ขุนยวมเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอน พื้นที่อยู่ท่ามกลางขุนเขาและสายน้ำ ประชากรมีเชื้อสายทั้งชาวเขา ไทยใหญ่ จีนและพม่า นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดและของภาคเหนือ อำเภอขุนยวมแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 6 ตำบล 45 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 1,698.3 ตารางกิโลเมตร หรือ 655.7 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 23,696 คน 3. อำเภอปาย ปายเป็นอำเภอหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมไปเที่ยวมากที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมืองเล็กๆที่ถูกโอบล้อมไปด้วยขุนเขา ปกคลุมด้วยหมอก เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างมาก โดยเฉพาะฤดูหนาวมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ปาย เพื่อสัมผัสอากาศหนาวเย็นเป็นจำนวนมาก อำเภอปายแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 7 ตำบล 66 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 2,244.7 ตารางกิโลเมตร หรือ 866.7 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 38,702 คน 4. อำเภอแม่สะเรียง แม่สะเรียงจัดเป็นอำเภอที่มีความสำคัญของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เนื่องจากมีที่ตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดมากถึงประมาณ 164 กิโลเมตร โดยสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นหุบเขาสลับซับซ้อน ประกอบกับเป็นอำเภอที่ติดกับชายแดนไทยพม่า และเป็นเมืองผ่านไปยังอำเภออื่นๆของจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอแม่สะเรียงแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 7 ตำบล 77 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 2,587.4 ตารางกิโลเมตร หรือ 999 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 55,290 คน 5. อำเภอแม่ลาน้อย อำเภอแม่ลาน้อยเป็นอำเภอที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขา เป็นอำเภอที่แยกออกมาจากอำเภอขุนยวม และอำเภอแม่สะเรียง 80% ประกอบอาชีพเกษตรกรรม พื้นที่กว่า 80% อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ อำเภอแม่ลาน้อยแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 8 ตำบล 69 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 1,456.6 ตารางกิโลเมตร หรือ 562.4 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 35,889 คน 6. อำเภอสบเมย สบเมยมาจากคำว่าสบหมายถึงการพบกัน การบรรจบ ปลายสุดแม่น้ำหรือปากแม่น้ำ และคำว่าเมย หมายถึงชื่อแม่น้ำเมย ที่ใช้แบ่งอาณาเขตระหว่างประเทศไทยในจังหวัดตากและจังหวัดแม่ฮ่องสอนบางส่วนกับสหภาพเมียนมา ซึ่งไหลมาบรรจบกับแม่น้ำสาละวิน อำเภอสบเมยแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 6 ตำบล 58 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 1,412.7 ตารางกิโลเมตร หรือ 545.4 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 45,694 คน 7. อำเภอปางมะผ้า ปางมะผ้าเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตั้งอยู่บริเวณเหนือสุดของจังหวัด ได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อปีพ.ศ. 2539 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2539 เป็นที่ตั้งของแหล่งโบราณคดี ที่เพิงผาถ้ำลอดมีอายุเก่าแก่ถึง 32,000 ปี อำเภอปางมะผ้าแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 4 ตำบล 38 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 798.375 ตารางกิโลเมตร หรือ 308.254 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 22,027 คน